ก็เป็นตาลุกง่ายลุกยากแท้เนาะงานนี่เนาะ ใกล้แล้วค่ะ คุณยายไลก็จะได้ดำนาแล้วเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เลาะแจงามอยู่เด้อค่ะเด้อ เลาะแจเพราะมีน้ำเนาะค่ะ พระโพงจะหนาค่ะเพื่อนๆ คุณยายไลจังสิได้ดำ กล้ากำลังเขียวงามค่ะเพื่อนๆ กล้าค่ะ คุณยายไลต้องรอกล้าก่อนค่ะเพื่อนๆ น้ำมีนะ เลาะแจงามอยู่เด้อค่ะเด้อ เลาะแจเพราะมีน้ำเนาะค่ะ พระโพงจ้า กล้าคุณยายไลกำลังงามนะคะเนาะ บ่ได้ลงมาเบิ่ง 3 มื้อเนาะเพื่อนๆ ติดภารกิจเนาะค่ะเนาะ ฝนตกลงมากล้าก็กำลังเขียวค่ะเพื่อนๆ ค่ะเนาะ โอ้ย หญ้าก็งามคักค่ะเพื่อนๆ จะได้ลงมาเบิ่งกล้าเนาะค่ะเนาะนี่ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้ดำแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ใกล้แล้ว แต่ยังมีหม่องแดงอยู่ค่ะเนาะ คุณยายไลคือหว่านปุ๋ยดีอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆ ยังแดงอยู่นี่ ได้เอาปุ๋ยมาใส่อีกบ่เนาะ เนาะ บัดนายายไล เป็นนาโคกนะแม่เพื่อนๆ ปีนี้กล้าคุณยายไลไม่งามเลยนี่ ใส่ปุ๋ยหลายก็แฮ่งย้านตาย จะได้ลงมาเบิ่งกล้าเนาะค่ะเนาะนี่ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้ดำแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ใกล้แล้ว แต่ว่าหม่องงามหม่องบ่งามเนาะเพื่อนๆ เนาะ น้ำบ่ขังเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามแลงเด้อค่ะเด้อพุ่นนะ เพิ่งสิมาตกเนาะค่ะเนาะนี่ น้ำเพิ่งสิมี นาคุณยายไลถ้าน้ำฝนบ่แฮงอีหลีบ่มีน้ำเด้อค่ะเด้อ โอ้ย เพิ่งสิมาตกเนาะค่ะเนาะนี่ น้ำเพิ่งสิมี นาคุณยายไลถ้าน้ำฝนบ่แฮงอีหลีบ่มีน้ำเด้อค่ะเด้อ โอ้ย กล้าคุณยายไลบ่งามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำขัง ไม่มีน้ำขังเลยค่ะ กล้าคุณยายไลเลยบ่งามเด้อค่ะเพื่อนๆ ตายซะเนาะเพื่อนๆ เพิ่นแดง เนื่องจากว่านายายไลน้ำบ่ค่อยขังค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้ดำแล้วล่ะค่ะ อีกประมาณกลางเดือน คุณยายไลมาเอาอัปเดตกล้างามๆ ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กำลังงาม เพิ่งใส่ปุ๋ยได้ 2-3 วันเนาะ รอบสองแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย หญ้าก็งามคักค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าหม่องงามหม่องบ่งามเนาะเพื่อนๆ เนาะ น้ำบ่ขังเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามแลงเลยค่ะเด้อพุ่นนะ ยายมาเบิ่งกล้าเนาะค่ะเนาะนี่ ใกล้แล้วค่ะใกล้จะได้ดำแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ใกล้แล้วค่ะ แต่คุณยายไรยังไม่มีกล้ากล้ายังไม่พร้อมเลยค่ะกล้ากำลัง งามค่ะเพื่อนๆ กล้าคุณยายไรบ่งามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำขัง ไม่มีน้ำขังเลยค่ะกล้าคุณยายไรเลยบ่งามเด้อค่ะเพื่อนๆ กล้าค่ะคุณยายไรต้องรอกล้าก่อนค่ะเพื่อนๆ น้ำมี ยายไรมาเบิ่งกล้าเนาะค่ะเนาะนี่ ใกล้แล้วค่ะใกล้จะได้ดำแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ใกล้แล้วบรรยากาศมันกล้าคุณยายไร น้ำบ่ขังค่ะ กล้าก็อยากแดงอยากเขียวเนี่ยโอ้ สวัสดียามแลงค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอน ใกล้ค่ำนะคะเนาะพุ่นนะแต่ว่าแสงแดดยังจ้าอยู่ด้วยค่ะเพื่อนๆสวัสดียามแลงค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอน ใกล้ค่ำนะคะเนาะพุ่นนะแต่ว่าแสงแดดยังจ้าอยู่ด้วยค่ะเพื่อนๆ อีก ประมาณกลางเดือน อีก ประมาณกลางเดือน สวัสดียามแลงค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอน ใกล้ค่ำนะคะเนาะพุ่นนะแต่ว่าแสงแดดยังจ้าอยู่ด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะเนาะ โอ้ยหญ้าก็งามคักค่ะเพื่อนๆ แต่ยังมีหม่องแดงอยู่ค่ะเนาะคุณอะไรคือหว่านปุ๋ยดีอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆยังแดงอยู่นี่ ได้ปุ๋ยมาใส่อีกบ่เนาะเนาะบัดนี้อากาศมันกาคุณยายไร น้ำบ่ขังค่ะ กล้าก็อยากแดงอยากเขียวเนี่ยโอ้แต่ว่าหม่องงามหม่องบ่งามเนาะเพื่อนๆเนาะน้ำบ่ขังเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามแลงเลยค่ะเด้อพุ่นนะ แต่ว่าหม่องงามหม่องบ่งามเนาะเพื่อนๆเนาะน้ำบ่ขังเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามแลงเลยค่ะเด้อพุ่นนะ สวัสดียามแลงค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอน ใกล้ค่ำนะคะเนาะพุ่นนะแต่ว่าแสงแดดยังจ้าอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆกล้าคุณยายไรบ่งามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำขัง ไม่มีน้ำขังเลยค่ะกล้าคุณยายไรเลยบ่งามเด้อค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามแลงค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนใกล้ค่ำนะคะเนาะพุ่นนะแต่ว่าแสงแดดยังจ้าอยู่ด้วยค่ะเพื่อนๆ น้ำก็มีละค่ะนี่ แต่ไม่กล้าได้ดำเลยค่ะเพื่อนๆแต่คุณยายไรยังบ่มีกล้าเนาะค่ะเนาะ ยังบ่มีกล้า กล้าก็จะถึงเดือนแล้วเพื่อนๆแต่ว่าบ่งามเลยค่ะเด้อกล้าคุณยายไรบ่น้ำบ่ค่อยขังเนาะค่ะเนาะ ว่าฝนบ่ค่อยตกมาใส่เนาะค่ะเนาะนายายไร เป็นนาโคกนะแม่เพื่อนๆ ปีนี้กล้าคุณยายไรไม่งามเลยนี่ ใส่ปุ๋ยไรก็ให้ย่านตาน น้ำก็มีละค่ะนี่ แต่ไม่กล้าได้ดำเลยค่ะเพื่อนๆแต่คุณยายไรยังบ่มีกล้าเนาะค่ะเนาะ ยังบ่มีกล้า กล้าเป็นตาลุกง่ายลุกยากเถอะเนาะงานนี่เนาะ ใกล้แล้วค่ะคุณยายไรก็จะได้ดำนาแล้วเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะกล้าคุณยายไรบ่งามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำขัง ไม่มีน้ำขังเลยค่ะกล้าคุณยายไรเลยบ่งามเด้อค่ะเพื่อนๆ เลาะเจงามอยู่เด้อค่ะเด้อเลาะเจเพราะมีน้ำเนาะค่ะพระโปง แต่ยังมีม่องแดงอยู่ค่ะเนาะคุณยายไรคือหว่านปุ๋ยดีอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆยังแดงอยู่นี่ ได้เอาปุ๋ยมาใส่อีกบ่เนาะเนาะบัดนี้ เลาะเจงามอยู่เด้อค่ะเด้อเลาะเจเพราะมีน้ำเนาะค่ะพระโปงนายายไร เป็นนาโคกนะแม่เพื่อนๆ ปีนี้กาคุณยายไรไม่งามเลยนี่ ใส่ปุ๋ยไรก็ให้ย่านตัดคุณยายไรมาเอา อัปเดตกางามๆให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะกำลังงาม ซึ่งใส่ปุ๋ยได้ 2-3 วันเนาะรอบสองแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆกล้าคุณยายไรบ่งามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำขัง ไม่มีน้ำขังเลยค่ะกล้าคุณยายไรเลยบ่งามเด้อค่ะเพื่อนๆ น้ำก็มีละค่ะนี่ แต่ไม่กล้าได้ดำเลยค่ะเพื่อนๆแต่คุณยายไรยังบ่มีกล้าเนาะค่ะเนาะ ยังบ่มีกล้าคุณยายไรบ่งามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำขัง ไม่มีน้ำขังเลยค่ะกล้าคุณยายไรเลยบ่งามเด้อค่ะเพื่อนๆ อีก ประมาณกลางเดือนค่ะเนาะ โอ้ยหญ้าก็งามคักค่ะเพื่อนๆ กล้าก็จะถึงเดือนแล้วเพื่อนๆแต่ว่าบ่งามเลยค่ะเด้อกล้าคุณยายไรบ่น้ำบ่ค่อยขังเนาะค่ะเนาะ ว่าฝนบ่ค่อยตกมาใส่เนาะค่ะเนาะกล้าคุณยายไรกำลังงามเนาะค่ะเนาะบ่ได้ลงมาเบิ่ง3 มื้อเนาะเพื่อนๆติดภารกิจเนาะค่ะเนาะ ฝนตกลงมากล้าก็กำลังเขียวค่ะเพื่อนๆ เลาะเจงามอยู่เด้อค่ะเด้อเลาะเจเพราะมีน้ำเนาะค่ะพระโปง เลาะเจงามอยู่เด้อค่ะเด้อเลาะเจเพราะมีน้ำเนาะค่ะพระโปงจ้าค่ะคุณยายต้องรอกล้าก่อนค่ะเพื่อนๆ น้ำมีแล้ว บรรยากาศเด้อค่ะเด้อมีน้ำเลยเด้อค่ะเด้อแต่คุณยายยังบ่มีกล้าค่ะเด้อบ่ได้ดำนาง่ายดอกค่ะนี่